เอาวันนี้กับผม Nominasai นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LineRanger กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้นะครับ เนื่องจากเกมแจก Ruby มาเมื่อวานนะครับผมผมก็ได้ทิ้งลิงก์ไปให้ทุกคนแล้วนะนะครับผมอ่ะแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มเกียร์กันนะครับผมอ่าโอเคสำหรับ <coughs> สำหรับ Ranger เดือนนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่จะไม่เข้าตาผมนะครับผมก็เลยน่าจะยังไม่เปิดนะโอเคน่ายังไม่เปิดนะโอเคแต่ว่าเกียร์เนี่ยมันค่อนข้างเจ๋งอยู่นะครับอีกสองชั่วโมงจะ reset แล้วนะครับอืมโอเคต้องรีบสุ่มหน่อยละกันนะครับผมห้ามศัตรูใช้ทักษะเนาะซึ่งเปิดหลังๆอย่างนี้ตู้ก็วายชนกันพอดีนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะเกลือนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเปิดมาเพราะใจมันรักนะครับผมโอ้โหโอ้โหนึกค้างนานๆนึกว่าจะออกซะละโอเคครับ ไม่ต้องคาดหวังกับเกียร์มากนะครับเศร้าเลยทีเดียวมีคำกล่าวโอ้ยเชี่ยเอ้ยเขาไม่ได้มีคำกล่าวที่ว่านะครับผมมีแค่สี่สิบถ้ามันจะออกนะครับผมใช้แค่สี่สิบมันก็ออกนะครับแต่ว่าถ้ามันจะไม่ออกถ้าผมใช้สี่หมื่นมันก็ไม่ออกไม่ไม่ไม่ถ้าสี่หมื่นไม่ออกนะไอ้เหี้ยเกมนี่แม่งมีปัญหาชัวร์โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกลือไหมนะครับสำหรับ ไอ ดี หลักของเรานะครับ ไอ ดี หลักนะก็อยากได้เกียร์อื่นๆแหละนะครับผมแต่ก็นะก็ต้องสุ่มไมโครโฟนเป็นหลักอยู่แล้วปะโอเคถ้าได้ไมโครโฟนมาจะไปใส่ให้ตัวไหนดีนะครับถ้าจะบอกว่าตัวละครที่ใบ้ได้เหรอผมว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับอควาของเรานะเออถ้าอควาเราโดนแน่นอนมันก็จะดีหน่อยนะครับแต่ว่า skill น้องก็ไม่ได้กว้างอะไรนะแต่ก็ถ้าโดนแน่นอนก็จะเจ๋งหน่อยนะครับเออมันจะได้เข้าเขากันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวดู stack เกียร์กันแป๊บนึงนะครับไม่มีพลังโจมตีนะแถมเป็นสายพลังด้วยนะครับผมโอเคก็น่าจะอควาแหละ ถ้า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 ได้นะถ้าได้นะออกหน่อยละกันนะครับปึ๊บอ่ะมีเจ็ดครั้งบริหารไหมเนี่ยมีกี่ครั้งหกอ่ะเจ็ดโอเคไปตู้แบบว่ากำลังจะหมดนะครับผมของก็กำลังจะหมดเช่นเดียวกันนะครับไอ้ที่หลังนี่เกียร์แบบเกลือมากนะครับผมโอ้โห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 ไอ้เหี้ยห้าดาวแบบห้าดาวห้าชิ้นนะครับ โคตรเกลือไอ้เหี้ยเกลือชีพหายเลยเกลือแบบเวอร์เกลือเวอร์เลยนะครับผมไป ไอ ดี ต่อไปนะครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วมาต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็คือ ไอ ดี สามนะครับผม ไอ ดี สามนะครับผมเออช่วงแรกๆที่สร้างมาดวงมันก็ดีนะแต่ช่วงหลังๆมานี่เกียร์ก็ไม่ออกตัวก็ไม่ออกนะครับผมไม่ออกอะไรสักอย่างเลยแต่ก็ยังเล่นต่อมาได้นะโอเคนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าจะได้ลุ้นได้เลือดอะไรไหมนะครับโคลโบนี่เปิดก็ไม่ออกเช่นเดียวกันนะครับค่อนข้างที่จะเริ่มน่าสงสารแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี สามนะครับแต่ก็ยังดีอยู่ที่ยังยืนอยู่ได้นะครับสามร้อยสามสิบเฮ้ยเอาว่ะเยอะอยู่ อามานะครับ ถ้าได้มาก็จะใส่ให้บานยมทูตละกันนะครับผมเพราะว่าเขาก็มีใบเช่นเดียวกันเนาะ ไปเลยละกันนะครับผมไมโครโฟน ดิ้งดองนะครับ ผมก็น่าจะรอเพิ่ม rate อีกรอบหนึ่งเนาะแต่ไม่เป็นไร ได้เปิดแล้วนะครับ โอ้โห ก๊อปปี้วาง โล่ก๊อปปี้วาง โอเคนะครับผมมาดูกันครับว่ามันเกลือขนาดไหนก็เกลือชิบหายเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะไปดู <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วเศร้าชิบหายไม่ออกเลย